ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส ณ ชุมชนบ้านสายน้ำเย็น โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง สอง รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะการพูด การอ่านเพื่อสื่อสารของเด็กอายุ สามถึงสิบ ปี เทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ตรวจสุขภาพห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส ณ ชุมชนบ้านกะหลิม โรงเรียนบ้านกะหลิม ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน ร่วมกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบชุมชนนักปฏิบัติของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย ครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตและเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่ฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั่วบริเวณ เพื่อป้องกันและระงับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันพุธที่ เจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางวิภาจันทอง ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง เป็นประธานการประชุมคณะผู้บริหาร และหัวหน้าส่วนราชการครั้งที่ เจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสมจิตหลิมพัฒนวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง หัวหน้าส่วนราชการ พนักงานเทศบาล เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมพระพิสิทธิกรณี สำนักงานเทศบาลเมืองป่าตอง โดยมีระเบียบวาระการประชุมดังนี้ ระเบียบวาระที่ หนึ่ง เรื่องประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ระเบียบวาระที่ สอง เรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา ระเบียบวาระที่ สาม เรื่องมอบนโยบายการปฏิบัติงาน ระเบียบวาระที่ สี่ เรื่องเพื่อทราบ สี่จุดหนึ่ง การอบรมพนักงานเทศบาลปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่จุดสอง โครงการเข้าค่าย English Camp ของเด็กนักเรียน สี่จุดสาม โครงสร้างบุคลากร ระเบียบวาระที่ ห้า เรื่องการแก้ไขปัญหาร้องเรียนร้องทุกข์ ระเบียบวาระที่ หก เรื่องติดตามผลการปฏิบัติงาน หกจุดหนึ่ง โครงการที่อยู่ระหว่างดำเนินการ โครงการที่ยังไม่ดำเนินการ หกจุดสอง เรื่องอื่นๆ ระเบียบวาระที่ เจ็ด เรื่องเพื่อพิจารณา ระเบียบวาระที่ แปด เรื่องอื่นๆ วันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่คัดกรองเบาหวาน ความดัน แก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนบ้านสายน้ำเย็น ณ โรงเรียนอนุบาลเทศบาลเมืองป่าตอง สอง ตามโครงการทางเลือกสุขภาพห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส โดยประชาชนผู้ที่สนใจสามารถเข้าร่วมโครงการดังกล่าวได้ในระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา วันศุกร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางสมจิตลิมพัฒนวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง ร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาทักษะการพูด การอ่าน เพื่อการสื่อสารของเด็กอายุ สามถึงสิบ ปี ณ ห้องประชุมชั้น สี่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองป่าตอง สอง วันศุกร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งานศูนย์บริการสาธารณสุข กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองป่าตอง ลงพื้นที่คัดกรองเบาหวาน ความดัน แก่ประชาชนในพื้นที่ชุมชนบ้านกะหลิม ณ โรงเรียนบ้านกะหลิม ตามโครงการทางเลือกสุขภาพห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี เอส โดยประชาชนผู้ที่สนใจ สามารถเข้าร่วมโครงการดังกล่าว ได้ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ถึง เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา วันศุกร์ที่ เก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสุจิตราชลิตานนท์ ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงาน เข้าร่วมกิจกรรมเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ในรูปแบบชุมชนนักปฏิบัติของสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทยครั้งที่ สามทับสองห้าหกสี่ หัวข้อ การยกระดับคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ผ่านระบบการประชุมทางวิดีทัศน์ ระบบสถานีโทรทัศน์กรมการปกครอง และระบบวิดีโอสตรีมมิ่ง ณ ห้องประชุมคอซิมบี้ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต วันเสาร์ที่ สิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายสุภชาติกิจดำเนิน สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นางวิภาจันทอง ปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นางสมจิตลิมพัฒนวงศ์ รองปลัดเทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เทศบาลเมืองป่าตอง พร้อมเครื่องพ่นละอองฝอย และรถบรรทุกน้ำยาฆ่าเชื้อโรค ทำการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทั่วบริเวณ เพื่อป้องกันและระงับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ในพื้นที่ซอยบางลา ตำบลป่าตอง อำเภอกะทู้ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยว ถึงมาตรการป้องกันเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สิบเก้า จ่ายตลาดอย่างไรให้ปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า หนึ่ง วางแผนการซื้อใช้เวลาน้อยที่สุด สอง ไม่พาเด็กและผู้สูงอายุมาตลาด สาม สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา สี่ มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้าตลาด ห้า ล้างมือก่อนและหลังเข้าตลาด หก รักษาระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร เจ็ด หลีกเลี่ยงการสัมผัสตา จมูก และปาก สรุปประกาศผู้เดินทางเข้าภูเก็ตไม่ต้องกักตัว แต่ต้องปฏิบัติตามต่อไปนี้ กลุ่มหนึ่ง กรุงเทพมหานคร ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรปราการ และนครปฐม ให้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ สังเกตติดตามอาการตนเอง แจ้งโรงแรมว่ามาจากพื้นที่กลุ่มที่หนึ่ง เพื่อให้โรงแรมจัดการรายงานต่อศูนย์ อี โอ ซี ต่อไป กลุ่มสอง จังหวัดอื่นๆ ให้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ สังเกตติดตามอาการของตนเอง ขอความร่วมมือทุกท่านที่เดินทางเข้ามาในจังหวัดภูเก็ต ให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ดี เอ็ม เอช ที ที เว้นระยะระหว่างกัน หลีกเลี่ยงการสัมผัสกับผู้อื่น สวมหน้ากากผ้า หน้ากากอนามัยเสมอ ล้างมือบ่อยๆ ทุกสถานที่ ให้มีจุดบริการเจลล้างมือ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายและสังเกตอาการ ติดตั้งและสแกนแอปพลิเคชันไทยชนะ ห้า เช็ค เพื่อความปลอดภัย สถานประกอบการที่ถูกเปิดเผยไทม์ไลน์ของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ต้องปฏิบัติอย่างไร หนึ่ง เช็คสถานที่เพื่อให้มั่นใจว่ามีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ไปใช้บริการจริงหรือไม่ สอง เช็คไทม์ไลน์ คัดกรองอาการพนักงานที่ให้บริการในวันที่มีผู้ป่วยเข้าใช้บริการ สาม เช็คมาตรการ ดี เอ็ม เอช ที ที เอ เว้นระยะห่าง ใส่หน้ากาก ล้างมือ วัดอุณหภูมิ สแกนไทยชนะ ใช้แอปหมอชนะ ให้คำแนะนำตามมาตรการแต่ละประเภท สี่ เช็คมาตรฐาน ดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติของสถานประกอบกิจการ เจ้าหน้าที่ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อมเช็คมาตรการซ้ำ สามวันถัดไปนับตั้งแต่ได้รับคำแนะนำ ห้า เช็คสร้างความมั่นใจด้วยการประเมินไทย Stop โควิด มติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดภูเก็ตครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อวันที่ ห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีมาตรการดังนี้ หนึ่ง ปิดโรงเรียนทั้งหมดในจังหวัดภูเก็ตเป็นเวลา สิบสี่ วัน เพื่อเป็นการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึง ยี่สิบ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก สิบสี่ สอง อนุญาตให้สถานบันเทิงเปิดได้ แต่จะต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ และต้องปฏิบัติตามมาตรการจากกรมควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด หากไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษทางกฎหมาย สาม คุมเข้มในการเข้าจังหวัดภูเก็ตจากพื้นที่เสี่ยง ผู้ที่เข้ามาในจังหวัดภูเก็ตทั้งทางบก ทางน้ำ และทางอากาศ ต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะทุกคน ติดตามความเคลื่อนไหว อัปเดตกิจกรรมของเทศบาลเมืองป่าตอง ในรายการ Patong Weekly News ทุกวันศุกร์ ทาง Facebook Fanpage ประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตอง